แต่ง แต่งตัวเกินเจ้าภาพ แต่งตัวเกินเจ้าภาพมากนั่งดีกว่าจะได้ดูตัวเล็ก
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
ก็ขอให้นัทมีความสุขมากๆ ตอนนี้ก็เป็นปีที่สามแล้ว ที่เราได้ Happy Birthday นัทก็เราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะก็อายุก็ไม่ได้น้อยแล้ว เราทั้งสองคน
ไม่รู้ค่ะไม่ได้นับไม่ได้นับไม่ได้นับอายุเลย
ก็อยากจะให้นัทเก็บความทรงจำดีๆ ที่เราผ่านกันมาไว้ อธิษฐาน
หอมหรือยังถึงเวลาหอมหรือยังถึงเวลาหอมหรือยัง ไม่เห็นโดนเลยอ่ะ